ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็จะมาลงเลขเด่นล่างประจำวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ครับก่อนจะมาเบิ่งเลขก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสินพารวยนำเด้อครับ เด่นล่างเนาะครับเนาะ มีจึงน้ำเงินกับเบิดครับ ก็เลยใส่สีนี้ สีนี้เวลาเบิ่งมันสิลายตาครับเด่นล่าง จำว่าวันที่หนึ่ง เดือนสิบสอง เอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เด่นสุดที่หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสามหกเก้าครับ ศูนย์หนึ่ง สาม หก เก้า เด่นสุดที่สองศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าครับ เลขที่ชนกันเนาะครับ งวดนี้ชนกันอยู่ที่สามตัวครับ ศูนย์ หนึ่ง สามครับ ชนกันศูนย์หนึ่งสามครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่นศูนย์กับหนึ่งครับ วิ่ง ศูนย์ตัวเดียวครับ อืมมีคลิปคำเบิดพร้อมกันเนาะวัน ยังบ่ทันได้ไปตลาดอยู่ ครับ วิ่งศูนย์ตัวเดียวครับ วิ่งศูนย์เด้อครับงวดนี้ มีมาบ่น้อศูนย์นี่น้อ มา แปลกแหวกแนวบ่คือคนอื่นที่น้อบัดนี้ จับคู่ครับ เลขจับคู่ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ สามหกครับ ห้าคู่ครับ ห้าคู่ ฟันธง เก้าศูนย์ ศูนย์หก สองคู่ครับ แคปหน้าจอได้ครับ ครับสำหรับเลขเด่นล่างประจำของวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด่นศูนย์หนึ่งสามครับเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นศูนย์กับหนึ่งวิ่งศูนย์ตัวเดียวครับ อ่าเลขจับคู่ก็มีศูนย์เก้า หนึ่งเก้าศูนย์หก หนึ่งสี่สามหกครับ อ่าชุดเด่นชุดเน้นชุดฟันธงก็มีเก้าศูนย์กับศูนย์หกเนาะครับเนาะเก้าศูนย์กับศูนย์หก ส่วน หนึ่งเก้าหนึ่งสี่สามหกก็เป็นชุดรองเนาะครับเนาะเพราะว่างวดนี้เลขหนึ่งเขาว่ามันดับล่างเนาะครับ อ่าหนึ่งดับล่างสามดับล่างครับ แต่ว่ามันมาส้นเลขเด่น ก็เลยต้องเอาไว้เนาะครับเนาะ ชุดเด่นชุดเน้น ก็คือหนึ่งก็คือเก้าศูนย์นะครับเก้าศูนย์ ส่วนเลขหกก็ เป็นชุดรองครับเลขหกเป็นชุดรองนะครับเนาะศูนย์หกเป็นชุดรอง เด่นเก้าศูนย์ครับ ลองไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้จักคู่หนึ่งนะครับเด้อ อ่า ก็มีโชคมีลาภนำกันเนาะครับเนาะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับบ่ แนะนำให้เล่นการพนันหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเนาะครับเนาะบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อครับเด้อ อ่า เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ สำหรับคลิปนี้กับพี่เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสิน พารวยนำเด้อครับ ครับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ